การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
Best Practice การบริหารงานบุคคล การพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติด้วยรูปแบบ เอส ดับเบิลยู ยกกำลังสาม พลัส W Model โรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ความเป็นมาและสภาพของปัญหา ภายใต้การบริหารงานโดยนายธีรพงษ์ วงศ์ชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม และว่าที่ร้อยตรีอุเทนยอดเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ตามบริบทของขุนเขาชนเผ่าและชายแดน จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติโดยนำนวัตกรรม Best Practice การบริหารงานบุคคล การพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติด้วยรูปแบบ เอส ดับเบิลยู ยกกำลังสาม พลัส W Model มาใช้ในการพัฒนา เสริมสร้างคุณธรรมของผู้เรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา เพื่อให้ทุกคนมีคุณลักษณะของผู้เรียนตามที่สถานศึกษากำหนด มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และเป็นพลเมืองที่ดี แนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนา จากการศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง กับการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา กำหนดกรอบแนวคิดที่ครอบคลุมกับสภาพบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา มีการออกแบบพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาและสถานศึกษา และจัดทำเครื่องมือในการพัฒนานวัตกรรม ตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือโดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วนำนวัตกรรมมาปรับปรุงและพัฒนา เพื่อนำไปใช้พัฒนาผู้เรียน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม และผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานดังนี้ เพื่อพัฒนารูปแบบ Best Practice การบริหารงานบุคคล การพัฒนาความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติด้วยรูปแบบ เอส ดับเบิลยู ยกกำลังสาม พลัส W Model ของโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม และมีเป้าหมายเชิงปริมาณคือ ร้อยละหนึ่งร้อย ของผู้บริหาร ครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา มีคุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมและเป็นพลเมืองดี และเป้าหมายคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม กระบวนการผลิตนวัตกรรมหรือขั้นตอนการดำเนินงาน มีการออกแบบผลงานนวัตกรรม โดยนำวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ของสถานศึกษามาสังเคราะห์กรอบแนวคิดการออกแบบตามทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวางแผน S Scheme เป็นการสำรวจปัญหาด้านคุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน ครู และบุคลากรภายในโรงเรียนและผู้บริหาร เพื่อนำมาวางเป้าหมายในการดำเนินการ ขั้นตอนที่ สอง การจัดการองค์กร S Staffing เป็นการสร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำโดยสภานักเรียน สร้างทีมทำงานพัฒนาคุณธรรม โดยแบ่งภาระงานรับผิดชอบอย่างทั่วถึง และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ สาม ฝึกอบรมบุคลากร S Start Training นำครูแกนนำขับเคลื่อนด้านคุณธรรมของโรงเรียน เข้ารับการอบรมด้านงานคุณธรรม เพื่อนำผลจากการอบรมมาพัฒนา และขยายผลตามกระบวนการพัฒนาด้านคุณธรรม ขั้นตอนที่ สี่ ดำเนินการ W Working การลงมือปฏิบัติของผู้เรียน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน และผู้บริหาร ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตามโครงการสร้างและส่งเสริม ความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนที่ ห้า การประเมิน W Weigh เป็นการติดตามและประเมินผลหลังจากการปฏิบัติงานโดยการถอดบทเรียน เพื่อทบทวนและสรุปประสบการณ์การปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ หก สร้างแรงจูงใจ W Welcome เป็นการเสริมแรงเชิงบวกโดยการจัดแสดงผลงาน และมอบรางวัลเพื่อช่วยเสริมแรงจูงใจในการปฏิบัติงานให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียนและผู้บริหาร ขั้นตอนที่ เจ็ด พัฒนา W Widen นำผลงานจากการประเมินการดำเนินงานจากขั้นตอนที่ ห้า ไปพัฒนาในด้านต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น โดยนำข้อความปรับปรุงข้อเสนอแนะจากการ เอ เอ อาร์ มาพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานตามนวัตกรรม Best Practice การบริหารงานบุคคล การพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติด้วยรูปแบบ เอส ดับเบิลยู ยกกำลังสาม พาร์ท W Model ของโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม สามารถพัฒนาและเสริมสร้างให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน มีคุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมและเป็นพลเมืองที่ดี เกิดเป็นพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างยั่งยืน และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อครู ผู้บริหาร สถานศึกษา และชุมชน เช่น ครูมีความภาคภูมิใจในหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติ และปฏิบัติงานไปในทางเดียวกัน ผู้บริหารมีรูปแบบการบริหารงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนมากขึ้น โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และเกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนกับโรงเรียน ชุมชนมีความเชื่อมั่นในคุณภาพของนักเรียน และได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานของโรงเรียนมากขึ้นเป็นต้น จากการดำเนินงานดังกล่าว สะท้อนถึงการปฏิบัติที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ หรือนำไปสู่ความเป็นเลิศตามเป้าหมาย โดยส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ เช่น สถานศึกษาได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลดีเด่น ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียนขนาดกลาง ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับโรงเรียนขนาดกลาง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง โรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม เป็นสถานศึกษาที่มีผลการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ รางวัลการเข้าร่วมคัดสรรรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับประกาศเกียรติคุณโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในการส่งเสริมการสอนและการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธ นายธีรพงษ์วงศ์ชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทนวัตกรรมด้านผู้บริหาร ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านผู้บริหารจัดการศึกษา โครงการ ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววลัยพรบุญศรี ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ชนะเลิศกิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ประเภทบุคคล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และนางสาวพัชราสุขสถิต ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ชนะเลิศกิจกรรมการเขียนเรียงความประเภทบุคคล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทยระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการรักภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางลลินดาพันเป็น ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนออทิสติก นายนันพิพัฒน์ปันเป็ง ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ นางสาวนิชนกเล้าคำ ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และสถานศึกษาได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ และเพจ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม โดยได้มีโรงเรียน หรือหน่วยงานของการศึกษาที่สนใจเข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เช่น โรงเรียนบ้านน้ำประมง กลุ่มโรงเรียนสายเหนือสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านผาแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง และศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นต้น จากความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา ที่ร่วมกันถอดบทเรียนทำความเข้าใจต่อปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หรืออุปสรรคของนวัตกรรม แสวงหาและการสังเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกัน ก็เพื่อเป็นประโยชน์ในการขยายผล ต่อยอด หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้สอดคล้องกับความต้องการ และนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ชัดเจน จนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง และประสบผลสำเร็จโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคลากรที่พร้อมไปด้วยความสามารถ ควบคู่คุณธรรมเพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสังวาลย์วิทย์สาม เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง พร้อมที่จะหล่อหลอม และขัดเกลาเยาวชน อันซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ให้มีความรู้คู่คุณธรรม และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเติบโต และก้าวไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของชาติบ้านเมืองสืบไป